ถ้ายังอยู่บ้านก็คือก็ยังไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรผมพูดเล่นตรงเลยว่าพี่ก็รักประเทศไทยนะ
ครับ
แล้วก็เคารพพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์เลยเนี่ยไอพี่พี่ติดแขวนไว้เนี่ย
ครับ เนี่ย
และพระพระ
เต็มเลย
พระอะไรของทุกๆที่อ่า
เมืองไทยครับผม
เออใช่
บอกเลยว่าเราก็รัก
ก็คือรักประเทศไทย
ประเทศไทยแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อประเทศไทยคำว่าเราไม่มีประเทศไทยก็คือไม่มีอยู่ไม่มีกินเลยนะ
เออ ใช่
ก็ยากมากหาเงินอยู่ที่บ้านเราเนาะ
อ้าว กว่าพี่จะมาจุดนี้ได้ก็เพราะแผ่นดินแผ่นดินไทยประเทศไทย
แผ่นดินไทย ครับ
ที่ทำให้เรามาถึงจุดนี้ได้ไปถามคนลาวทุกคนเขาก็จะตอบว่าเออรักประเทศไทยเพราะ
ครับ รักประเทศไทย
อยู่บ้านไม่มีอะไรพอมาไทยปีสองปีบางคนเก็บตังค์ได้กลับบ้านไปคือ
ใช่ ครับใช่
ผ่อนรถผ่อนบ้านทำบ้านอะไรเสร็จหมดเนี่ย
ผ่อนรถผ่อนบ้าน ใช่
ถ้าเราอยู่ที่บ้านเราอย่างเดียวแล้วก็ยากที่จะมีโอกาสแบบนี้
ใช่ก็จะไม่มีรถไม่มีบ้าน
เออใช่มัน
แถมข้าวกินมีบ้านนี่คือยังอึดอยากเลยนะ
เออใช่
ยังเป็นบ้านของน้องบ่าวก็คือ ค่อยก็รู้จักผู้ชายคนหนึ่งนะเขาเป็นรุ่นพี่หรือรุ่นอ้ายค่อย เขามาทำงานอยู่เมืองไทย แล้วพี่เขามาเป็นช่างศักดิ์แต่ก่อนนี้ พี่อยู่บ้านนะพี่ทำงานอะไรบ้าง ก่อนจะเข้ามาไทย
เออทำงานปั๊มปั๊มน้ำมันขาย
อ๋อปั๊มน้ำมันอยู่บ้าน
ขายน้ำมัน
อ๋อ
ขายน้ำมันแล้วก็อ่าเนี่ยก็ขายน้ำมันได้ประมาณสองปีสามปีอย่างเงี้ย
ดีไหมอยู่บ้านหาเงินอยู่บ้านเรา
เออตอนนั้นมันก็ดีนะ มันก็ดีแต่แบบ
เงินยังไม่เฟ้อใช่ไหม
แต่ตอนนั้นเงินยังไม่เฟ้อเงินก็หนึ่งพันบาทก็เท่ากับสองแสนห้ากีบตอนนั้นสองแสนห้าสิบกีบ
อ๋อ ครับ
ก็ไม่เฟ้อ
ก็ถือว่าได้เยอะนะตอนนั้นเนาะถือว่าเงินมันแพงอะ
ใช่
เงินลาวเรา
แต่เราคิดตอนแรกคิดไม่อยากมาไทยเลย
อ๋อตอนนั้นนะ
สัญญากับตัวเองเลยไม่ไม่มาไทย
ว่าว่าจะไม่มาไทย
เออเป็นยังไงก็ไม่มาไทยคิดว่า
อืม ครับ
ถ้าเราขยันอยู่ที่ไหนก็คือ
มีอยู่มีกินที่นู่นอ๋อแต่แต่วันนี้พี่เข้ามาอยู่ไทยแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
เออใช่ แต่ แต่พอเรา ก็โอเคเพราะอีกอย่างตอนแรกไม่อยากมาใช่ไหมทีนี้เราก็ต้องลองปรับเปลี่ยนดูว่าเอ้ยพอเราโตขึ้นมาเริ่มมี
ครับ
อ่าเริ่มมีรสนิยมในตัวปุ๊บเราก็เริ่มอยากเรียนรู้ใหม่ๆอยากมาที่ประเทศที่แบบมันเจริญเราจะได้อ่าใช่
ครับ อ๋ออยาก มันเจริญรุ่งเรืองจงประเทศเมืองไทยเนาะ
ใช่ก็เลยทำพาสปอร์ต
ครับอืม
พอพาสปอร์ตเสร็จก็ลาออกจากปั๊มน้ำมัน
ปั๊มน้ำมันที่บ้านเรา
แล้วก็
แล้วก็มาทำงานอยู่ที่เมืองไทย
อ่าใช่
พอเราเข้ามาอยู่เมืองไทยนี้ได้ดิบได้ดีไหม
มาแรกๆมันก็โอเคนะมันก็ ถามว่าตอนนั้นมันก็โอเคแหละเงินเดือนหก
เงินเดือนสูงไหม
หกพันห้า
หกพันห้าตอนนั้นนี้กี่ปีแล้วหกพันห้า
โอ้โหตั้งแต่ปีเท่าไหร่วะ
ย้อนเลยกี่ปีแล้ว
อ่าสอง สองพันสิบห้าหรืออะไรประมาณนั้นแหละ
อ๋อ นานแล้วนะตั้งแต่สองพันสิบห้านี่ค่อยแค่อายุสิบเอ็ดสิบสองปีเองนะ
เข้ามาสองพันสิบ อ่าพี่เข้ามาสองพันสิบห้า
<laughs> โอ้แล้วพี่เข้ามาทำงานอยู่เมืองไทยนี้ ตอนนั้นเดือนละหกพันนี่มีเงินส่งให้พ่อแม่ไหม
ก็มีนะเพราะว่า
มี
ทำงานกินอยู่กับที่ทำงานหมดเลยห้องก็ไม่ได้เช่าก็คืออยู่กับเถ้าแก่หมดทุกอย่างเลย
อ๋อ ก็คือแบบสบายมากนี่นะครับที่แบบเรามาทำงานอยู่เมืองไทย
อ่า ใช่ใช้เดือนหนึ่ง
ห้องไม่ได้เช่า
ใช้เดือนหนึ่งไม่กี่ไม่กี่พัน
อ๋อ
เต็มที่ก็พันห้าสองพัน
กินก็ซื้อกินก็น้อยมาก นี่นะครับสิ่งที่เด็กลาวหรือว่าคนลาวเราเนาะที่มาทำงานอยู่เมืองไทยก็มีเถ้าแก่คนไทยใจดี นี่นะครับแล้ว สิ่งที่พี่มามาทำงานอยู่เมืองไทยมีอะไรบ้างที่เป็นของตนเองอยู่ที่บ้าน ตอนนั้นน่ะ
ตอนนั้นก็ไม่มีอะไรนะมีแต่
อ๋อ
อ่า ช่วยกันทำบ้านแล้วก็มอไซค์มีมอไซค์
ครับอ๋อก็
อยู่สองคันแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไร
ก็มีซื้อมอไซค์เนาะซื้อว่า
เออเพราะว่า
เฮ็ดบ้านเนาะ
ตอนนั้นก็คือพี่สาวเป็นคนเก็บตังค์
อืม
เพราะพี่ก็ยังแบบยังใช้ตังค์ไม่ค่อยเป็นอะไรเงี้ย
ยัง อ๋อ ยังวัยรุ่นอยู่
เออใช่กำลังขึ้นก็
ครับอ๋อ
สิ้นเดือนมาก็ถ้าจะใช้หรือซื้อของหรือจะไปตลาดหรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องขอเขาเขาก็ให้
ครับ อืม
เพราะพี่สาวจะเป็นคนเก็บตังค์แล้วไปทำบ้านอะไรประมาณนี้
ครับ ก่อนพี่จะมาเป็นช่างสักแบบเนี้ย อ่าตอนนั้นพี่ทำงานอะไรบ้างอยู่ในประเทศไทยเข้ามาแรกๆแล้วพี่เปลี่ยนงานเยอะไหม
ทำมาแรกๆเลยพี่ทำงานไอ้ คาแคร์ล้างรถ
คาแคร์ล้างรถ
เออเป็นเด็กทาล้อรถอะไรเงี้ยล้างรถ
<laughs> ผมบอกเลยนะงานแบบรู้สึกแบบมันง่ายนะแต่ว่ารู้สึกลำบากมากเลยค่อยเคยทำนะงานล้างรถนะทำในอยู่แค่สองวันเอง <laughs> ออกออกจากงานเลย
ใช่
ไม่ไหวอ่ะ
มันหนักมันหนัก
ใช่มันหนักรถมันเยอะมาก
มาแรกๆแม่งแบบแต่พี่โชคดีหนึ่งเพราะว่าพี่ขับรถได้ไง
อืม
คือขับรถได้ทั้งฝั่งนี้ฝั่งนู้นไง
อ๋อ
มาแรกๆเถ้าแก่ตกใจเอ้ยมันขับได้ว่าอะไรปกติคนงานเข้าใหม่จะจะฝึกกันแทบตายเลยเพราะมันขับคนละฝั่งกัน
เออใช่ ครับขับยากไหมขับฝั่งขวากับฝั่งซ้ายอ่ะ
มันก็ไม่ยากมัน
ไม่ใช่
คือระบบของรถอ่ะ
ครับ
ก็คืออยู่ตำแหน่งเดียวกันหมดเพียงแต่ว่ามันมันแค่คนละฝั่งแค่นั้นเอง
อืม อ๋อ
ก็คือตำแหน่งเดียวหมด
ครับก็คือทำงานแบบนี้ก็ได้เงินเยอะเพิ่มขึ้นเนาะ
อ่า ใช่
แล้ว ที่พี่รู้จักใครที่อ่ามาเป็นช่างศักดิ์มาถึงปัจจุบันนี้
มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งอยู่ที่สวรรณเขต
อ๋อ
ชื่อมันไอ้แม็ก
อ๋อ
มันขับรถส่งแก๊ส
ส่งแก๊ส
เออ
เดี๋ยวเห็นรอยสักมัน
อ่าเห็นเห็นมันสักตอนนั้นพี่ไม่ชอบนะมาแรกๆที่หูก็ไม่ชอบเจาะรอยสักก็ไม่ชอบ
อ๋อ อืม ครับ
เพราะว่าอยู่บ้านลุงอะไรเขาเป็นราชการไง
อ๋อก็เลยรู้สึกแบบ
คือเขายังไม่ชอบเรื่องนี้อ่าใช่
เขาอยากให้เป็นคนเรียบร้อยใช่
รู้สึกว่ามันเลอะเออไม่เอาแน่นอนไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองแม่งจะมาเป็นช่างสักทั้งๆที่ตัวเองไม่ชอบเลยเห็นใครสักแม่งแบบ
เออเออ อืม
ไอ้เหี้ยแบบเราไปประเมินยังไม่ถึงอนาคตไม่ได้เลยพี่ไม่ชอบตอนแรกอ่ะ
อ๋อ
ทีนี้เห็นมันสักกันปุ๊บ พี่ก็เห็นน้องไปสักมาน้องแท้ๆนี่แหละ
ลายมันสวย
ก็ไปสัก มันไปสักยันต์ห้าแถวมาที่ตลาดบางบอน
ครับ อ๋ออยู่ในไทยนี่บอก
อ่า
อ๋อ
อยู่ตรงที่พี่อยู่เนี่ยตลาดบางบอนบางใหญ่
ครับ
พี่ก็คิดอยู่หลายวันเอ้ยอะ มีเพื่อนคนหนึ่งโทรมาเอ้ยไม่มึงเห็นมันสักลายสักลายกูเป็นลูกผู้ชายกูต้องลองบ้างนะวะไอ้เหี้ยแม่งแบบพูดดูถูกพี่ว่าไอ้เหี้ยมึงไม่มีรอยสักอะไรประมาณ
อืม เออก็เลยไปลองสักดูก็เลยติดใจ
เออไปสักยันต์ห้าแถวที่บางบอนนั่นเลยให้น้องไป
ครับ
โอ้โหไอ้เหี้ย กระโดดเตียงสักอะ
เจ็บไหม
ไม่ไหวอ่ะ
อ๋อ
บอกพี่เขาพี่ผมไม่เอาแล้วพี่ผมจ่ายตังค์พี่เลย พี่เขาก็บอกเฮ้ยหนุ่มเอาให้เสร็จดิมันจะเสร็จแล้วอย่างเงี้ยประมาณนี้แหละ
ครับ ครับ
โอ้ยพี่ผมไม่ไหวจริงๆ
ตอนนั้นช่างคนไทยเหรอที่สักไว้อ๋อคนไทย
คนไทยคนไทยเปิดร้านอยู่ที่บางบอนร้านที่น้องชายไปสัก
ครับ อ๋อ
พี่ก็โอ้โหพี่ร้องเลยนะ
อ๋อตอนนั้นพี่ก็รู้จักกับพี่เขาคนนี้มาด้วยช่างสัก
อ่าก็รู้จัก
แล้วก็ เริ่มแบบเอาจริงเอาจังก็มาเรียนกับพี่เขาเหรอ
ก็ก็เพื่อนไอ้ไอ้ไม่ใช่ไม่ได้เรียนก็คือไปสักกับเขาบ่อยทีนี้ไปดูพาเพื่อนไปอย่างเงี้ย
ไม่ได้เรียน ครับ
แล้วก็ไปดูผลงาน
อ๋อไปดูพี่เขางานพี่เขา
อ่าเริ่มยังไม่ชอบตอนนั้นอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยมีไอ้ไอ้นี่แหละไอ้เพื่อนชื่อแม็กเนี่ยที่มันขับรถส่งแก๊สเนี่ยมันสักมาแต่ในแขนไม่สวยนะ
ครับ อืม ครับ
สักไม่สวยเลยก็คือทีนี้เอ่อสักก็สักไม่สวยหรอกแต่ว่า
ครับ
คือตอนนั้นเราเราสักไม่เป็นเราก็มองว่าสวยใช่ไหม
อืมใช่
ก็คือ พอทีนี้ปุ๊บ เออมันก็บอกว่ามันสักได้พี่ก็จะให้มันสอนพี่สัก แต่ไปไปมามา
อ๋อ
พี่เป็นคนสอนมันอีก
คนสอนมันอีกอ๋อ
เออมันสักมากกว่าพี่สิบกว่าปีแล้วนะ
ครับ
แต่มันในเรื่องที่แบบมันไม่ได้เต็มที่ไง
อ๋อไม่ค่อยจะเน้นงานสักสักเท่าไหร่
แล้วเครื่อง เออใช่ แล้วเครื่องตอนนั้นมันเป็นเครื่องไม่ทันสมัยเหมือนปัจจุบันยังไงมันเป็นเครื่องเครื่องที่แบบสักยากอ่ะเครื่องเครื่องคอยอ่ะที่ดังๆอ่ะ
ครับ อ๋อ เออใช่ไหม
เออต้องมาปรับนู่นนี่นั่นถึงจะสักได้ถ้าปรับไม่เสถียรก็สักไม่ได้เดินเส้น
อ๋อ ครับ ก็เลยพี่ก็เริ่มมาเป็นช่างสักตั้งแต่ตอนนั้นมาถึงปัจจุบันนี้เลย
อ่า ก็คือคุกคีกับมันแล้วก็สนิทกันแล้วก็
ครับ
สักกันมาเรื่อยๆพอพี่สักมาได้สองเดือน พี่สัก ผ่านก็คือแบบ เร็วกว่ามันอะ
ครับ
ไปเร็วกว่า
เขาว่าอยู่บ้านเรานี่เป็นช่างสักเรื่องไรมีมีรอยสักนี่คือ อุ้ยเขาจังจมนะจังดูถูกเรานะว่าเอ้ยไอ้นักเลงใช่ไหม อย่างนี้คนบ้านเราอ่ะ
บ้านเรามันเข้าไม่ถึง
ไอ้นักเลงบักขี้ยาเนี่ยลายเต็มตัวเลย ผู้ไรชิไม่เอาไว้เนี่ยเป็นผัวเป็นเมียเนี่ยเมียแล้วคนบ้านเฮาก็เป็นแนวนี้เนาะ
เออ บ้านเรามันยังเข้าไม่ถึงเขาเรียกว่าอ่าศิลปะ
ใช่ ศิลปะ
คือบ้านเรามันเข้าไม่ถึงงานศิลปะ
หรือว่างานแฟชั่นเนาะ
ใช่
ครับ
ก็คือวัฒนธรรมบ้านเรามันไม่เหมือนที่ไทย
ครับ
ที่ไทยเขาเปิดให้อ่าเปิดให้โลกรับรู้สิ่งต่างๆเรียนรู้สิ่งใหม่ๆแต่บ้านเราก็คือแม่ง
เป็นเสรี ครับ
ปิดอยู่ตรงนั้นแหละ
ใช่
คือไม่เอาเหี้ยอะไร
ใช่
ก็คือ แต่ตอนแรกพี่ก็คิดนะแบบไอ้เหี้ยสักลายมันเลอะเทอะอย่างเงี้ยมันดูนักเลงอ่ะพอบ้านเราสักแม่งไม่เสร็จไปสักทีแล้วสักเล่นกันเละเทะหมดแล้วดูไม่ดีเออใครมองก็ไอ้เหี้ยมึงบ้าป่ะอะไรประมาณนี้
ใช่ สักไม่สวยนะ ผมเคยเห็นรุ่นพี่เขาสักอยู่
เออ
เขาจะขูดเอาเป็น อ่าเป็นไรเป็นฐานเป็นไรทำนะ
เพราะอ่าเพราะมันไม่มีร้านสักแล้วก็ไม่ไม่ได้จริงจังเรื่องสักเลยอย่างเงี้ยเออไม่เหมือนวาดรูปอะไรเงี้ย
แม่น อืม อ๋อเดี๋ยวพี่มาเป็นช่างสักแบบเต็มตัวแล้วนี่ มีอยู่มีกินก็เพราะอยู่ที่เมืองไทยใช่ไหม
อืม
ครับถ้ายังอยู่บ้านก็คือก็ยังไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรผมพูดเล่นตรงเลยว่าพี่ก็รักประเทศไทยนะ
ครับ
แล้วก็เคารพพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์เนี่ยไอพี่พี่ติดแขวนไว้เนี่ย
ครับ เนี่ย
และพระพระ
เต็มเลย
พระอะไรของทุกๆที่อ่า
เมืองไทยครับผม
เออใช่
บอกเลยว่าเราก็รัก
ก็คือรักประเทศไทย
ประเทศไทยแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อประเทศไทยคำว่าเราไม่มีประเทศไทยก็คือไม่มีอยู่ไม่มีกินเลยนะ
อ่า ใช่
ก็ยากมากหาเงินอยู่ที่บ้านเราเนาะ
กว่าพี่จะมาจุดนี้ได้ก็เพราะแผ่นดินแผ่นดินไทยประเทศไทย
แผ่นดินไทย ครับ
ที่ทำให้เรามาถึงจุดนี้ได้ไปถามคนลาวทุกคนเขาก็จะตอบว่าเออรักประเทศไทยเพราะ
ครับ รักประเทศไทย
อยู่บ้านไม่มีอะไรพอมาไทยปีสองปีบางคนเก็บตังค์ได้กลับบ้านไปซื้อ
ใช่ ครับใช่
ผ่อนรถผ่อนบ้านทำบ้านอะไรเสร็จหมดเนี่ย
ผ่อนรถผ่อนบ้าน ใช่
ถ้าเราอยู่ที่บ้านเราอย่างเดียวแล้วก็ยากที่จะมีโอกาสแบบนี้
ใช่ก็จะไม่มีรถไม่มีบ้าน
เออใช่มัน
แถมข้าวกินมีบ้านนี่คือยังอึดอยากเลยนะ
เออใช่
ยังเป็นบ้านของน้องหวาวก็คือ ยังอึดอยากมาก
อ่าอย่างเช่นเหมือนพวกพินเนี่ยถ้าอยู่นอกเมืองก็จะลำบากมาก
ใช่ลำบากลำบากอีหลี
แม่งจะกินจะอะไรแต่ละวัน
โอ้ย
ไอ้เหี้ยแบบ
ต้องคิดแล้วแหละ
คนทุกวันนี้มันมันแข่งกันหาเงินไง
ใช่
พอเรามาไทยจากคนที่แบบ
อืม
ดูไม่ขาวดูไม่เรียบร้อยให้ดูดีอย่างเงี้ยพอมาไทยเราก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองตามตามสถานการณ์เหมือนปลาเปลี่ยนน้ำอะอยู่น้ำเลอะก็เลอะไปอย่างนั้นอะอยู่น้ำโคลนก็โคลนไปอย่างนั้นพอมาอยู่น้ำที่สะอาดอะไรเงี้ยมันก็จะ
ครับ อืม ใช่ อืม
เป็นไปตาม
ครับ
สถานที่ที่เราอยู่ด้วย
อืมก็นี่เลยครับที่คนลาวเราหลายคนเนาะหลายร้อยชีวิตคนเลยแหละที่
อืม
มา สู้ชีวิตอยู่เมืองไทยหรือมาหากินอยู่เมืองไทยก็เพราะมีอยู่มีกินก็เมืองไทยเนาะ นี่นะครับบอกเลยว่ารักรักมากแผ่นดินไทยครับ
เหมือนฟินเนี่ยมาอยู่ไทยมาทำงานได้มาได้แฟนคนไทยคือถ้าเราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างที่มันมันไม่เหมือนบ้านเราที่ประเทศไทย
ครับ อืม
มันทำให้เราเปิดโลกกว้างกว่านี้
ครับ
ความคิดเราก็จะไป วัยรุ่นแต่เมื่อก่อนเนี่ยมาไทยเนี่ยอย่ามุ่งหน้าทำงานอย่างเดียวเก็บตังค์อย่างเดียวคือไม่เรียนรู้อะไรรอบๆตัว
ใช่ ครับ
ไม่ ไม่ไม่กล้าแสดงออกเหมือนเหมือนพี่
ใช่แล้วอย่างพี่เนาะมีร้านรู้หรือมีความรู้อยู่เป็นแบบเป็นช่างสักแล้วก็ถือเป็นมีอาชีพหนึ่งที่ติดตัว
อือฮึ
คำว่าเรากลับบ้านไปนี่เปิดร้านสักลายได้ไหมอยู่บ้านเฮานี่อยู่ลาวอ่ะนี่ค่อยยังบ่ฮู้ว่าอยู่บ้านเฮานี่เขาเปิดไหมตอนนี้อะเปิดอยู่เนาะ
ได้ เอ่อ ตอนแรกอะพี่กลับไปช่วงโควิดแล้วก็กะว่า ไม่กลับมาไทยอีกแล้วซื้ออุปกรณ์ซื้อข้าวของไปเปิดที่ลาว
อ่า ครับแล้วเปิดได้ไหม
พอไปเปิดที่นู่นปุ๊บ ไอ้เหี้ยแบบ คนที่นู่นแม่งสู้ราคาไม่ไหว
ไม่เอา ไม่เอา
จ่ายไม่ไหวไอ้เหี้ยแบบ
ครับ
เข็มเล่มหนึ่งละห้าหกสิบบาทร้อยกว่าบาท
อืม
ไปสักสักแสนกีบอย่างเงี้ย
ครับ
แสนกีบสองแสนกีบแม่งบางทีเพื่อนก็ขอลดแม่งอยู่ไม่ได้เว้ยเข็มกูสองอันนี่ก็เกินราคาที่มึงสักแล้วอะไรประมาณ
อืม ครับแล้วพอเรามาอยู่ ต้องมาสู้ชีวิตอยู่เมืองไทย
โอ้โหพี่กะว่ากูไม่มาไทยอีกแล้วตอนนั้นขนของซื้ออุปกรณ์กลับบ้าน แม่ง ถึงคำโบราณบอกว่าสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
เออ
แม่งได้กลับมาอีกมาตั้งตัวใหม่อีกโอ้โห
ครับ มาตั้งตัวอยู่เมืองไทยก็คือว่าต้องให้ฟื้นฟูมาถึงปัจจุบันนี้ก็บ่แม่นง่ายเลยเนาะ
เออ
มาเป็นช่างสักเดี๋ยว
อ่า
คนที่มาสักกับพี่อ่ะส่วนมากก็เป็นคนลาวบ้าง
จะส่วนมากก็จะเป็นคนลาว
คนลาวมากกว่า
คนลาวมาก
ก็คนแรงงานมาทำงานอยู่เมืองไทยเนาะ
อืมเราต้องเข้าใจวิธีหา
อืม
หาลูกค้าจากคนบ้านเราเองคุยง่ายอะไรง่าย
ครับ คนละครับบ้านเราเองครับ
คนไทยก็มี
ก็มี
ส่วนมากก็จะเป็นไทยลาวนี่แหละที่เยอะ
ครับ
พม่ามั่งอ่ากัมพูชามั่งก็ส่วนน้อย
อ๋อ ส่วนมากก็จะกลุ่มแรงงานหรือว่าคนที่เขาทำงานอยู่ด้วยกัน
อ่า อ่า
อยู่กลุ่มเดียวกัน
แต่ตอนนั้นพี่ลืมคิดที่กลับบ้านไปเนี่ยลืมคิดอยู่อย่างเดียวคิดว่าเอ้ยเฮียบางคนที่บ้านเราเนี่ยอยากสักกันแต่ว่าจ่ายไม่ไหวเพราะเพราะรายได้มันมันไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีกันวัยรุ่นจริงว่า
ครับแมนแมนแมน
อย่างที่ประเทศไทยเนี่ยอย่างฟินเนี่ย
หากินยากเนาะ
ฟินกับพี่เนี่ยก้าวขาเข้าไปเหยียบประเทศไทยเนี่ยก็มีเงินเดือนกินหลักหมื่นแล้วเออมันก็สักได้
ครับ มีเงินเดือนใช่เพราะว่ามีงานทำเนาะ
อ่าใช่สิ้นเดือนมาเอ้ย
คืออยู่บ้าน
เดือนนี้ไม่สักไม่เป็นไรก็ส่งกลับบ้านจำเป็นที่ต้องใช้แต่เดือนนี้เอ้ยเราเหลือนี่หว่าสี่ห้าพันไปสักลายพันสองพันเนี่ย
ครับ ใช่
เออมันก็หมุนหมุนเวียนกัน
อืม
มาเรื่อยๆ พี่ก็เริ่มคิดเรื่องนี้ไงแม่งมุ่งหน้าจะไปเปิดที่ลาวอย่างเงี้ยทำเล็กๆอ่าทำไปเรื่อยๆไอ้เหี้ยพอไปเปิดแม่ง
ครับ ครับ
หมดตังค์ไปตั้งเยอะเป็นหนี้เป็นอะไรมาไอ้สัตว์แม่งกู้ขายรถมอไซค์อะไรใส่
ครับ อืม
สุดท้ายเจ๊ง
เจ๊ง
ไปไม่ได้
ครับ
เปิดมาแล้วแบบ เปิดมาห้าหกเดือนอะอยู่ไม่ได้ต้องหนีมาไทยอะต้องมาพึ่งประเทศไทยอีกเหี้ย
ครับ บอกเลยนะบางบางคนที่ จะเข้ามาไทยแรกๆนะต้องขายข้าวนะมีข้าวนะ ส่งลูกตัวเองเข้ามาไทยนะบางคน
อืม
บางคนก็มีสัตว์เลี้ยงก็ต้องขายสัตว์เลี้ยงอ่ะเพื่อเอาลูกเราหรือว่าเรามาอยู่ไทยทำงาน
ใช่ นี่ไอ้น้องๆที่มาแล้วแบบ ไม่เคยทำงานไม่มีประสบการณ์การงานเคยอยู่สบายที่บ้านพ่อแม่เลี้ยงสบายเข้ามาปุ๊บ
ครับ ไม่รู้จะทำงานอะไร
แม่งจะกลับสงกรานต์ต้องให้แม่โอนตังมาจากฝั่งนู้นแม่ต้องเอาข้าวไปขายต้องเอางัวควายอย่างเงี้ยไปขายต้องขายที่นาเพื่อให้ลูกกลับบ้านอะไรเงี้ย
อ่า อืมมีคนเขารวยแบบนั้นเหรออยู่บ้านสบาย
เออมีโอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งมาทำงานที่ประเทศไทย โทรขอตังค์แม่ทุกเดือนไอ้เหี้ยผมก็พี่ก็เฮ้ย
แล้วเขาไม่ค่อยทำงานเหรอ
อืม มันแบบ
หรือมาเที่ยว
มันไม่มีประสบการณ์งาน
อ๋อหรือว่า
อ่าอย่างเช่น ฟินทำงานร้านอาหารอ่าแล้วอันนี้เข้าไปทำที่อะไรไม่เป็นเลย
คนทำงานไม่ค่อยเป็น อืม
ก็คือทำให้เป็นทุกอย่างอ่ะก็คือแบบ
ก็ก็คือทำอยู่ไม่ได้เนาะ
เออใช่มันไม่มีประสบการณ์งานไง
แม่นแล้ว อืม
แล้วคนมันเคยสบายแล้วไปอยู่ดีๆมาเป็นลูกน้องเขาอย่างเงี้ย
ครับ แม่นแล้ว อืม
โดนอ่า ทนแรงกดดันไม่ไหวก็คือโดนด่ามั่งโดนว่ามั่งเนี่ยมันก็ไม่
ครับ ก็ ฝากนะครับที่แบบว่าพี่เขาเป็นคนหนึ่งนะครับที่ก็ ดิ้นรนเนาะหรือว่ามาสู้ชีวิตอยู่เมืองไทยก็บอกเลยว่ารักแผ่นดินไทยหรือว่ารักคนไทยมาก
ตัวคนเดียว
ที่มีคนลาวเรามีอยู่มีกินก็คือคนไทยหรือแผ่นดินไทยเนาะ บอกเลยว่าหลากหลายครับ ก็
ที่บอกได้จากใจเลยว่า รักพระมหากษัตริย์ไทยรักทุกอย่างที่เป็นไทย
ครับ ครับ
จริง
มันบ่เหมือนอย่างบ้านเฮาเลยเนาะ
ๆเราไม่เคยทิ้งชาติบ้านเมืองเกิดนะแต่แบบ คือบ้านเราอ่ะ บางคนมาไทยเนี่ยร้อยคนพันคนไปถามได้เลยนะ
ครับ
ใครรู้มั่งว่านายกรัฐมนตรีลาวเนี่ย เป็นใครดำรงตำแหน่งตอนนี้ยากที่จะรู้
ที่ใช่ที่ยากที่จะรู้ขนาดผมเป็นคนลาวผมยังไม่รู้เลย
เออ เออแล้วเนี่ยถ้าที่พี่ทดสอบมานะร้อยคนพันคนเนี่ยร้องเพลงชาติลาวไม่ค่อยถูกกันหรอก
ใช่ไม่ค่อยถูกไม่ค่อยเป็น
เพราะอีกอย่างเราไม่ได้ว่ารัฐบาลหรืออะไรสักอย่างนะครับบ้านเรามันมันมันด้อยพัฒนา
ครับใช่
คือสิ่งที่เราไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องไปคิดมันเหมือนกับว่าแต่
ความ ใช่แล้วความรู้ไม่ ไม่เห็นแล้วก็ เรียกว่าอะไรอะ อินเทอร์เน็ต เรื่องการคงการข่าวหนังสือพิมพ์ก็ไม่มี
อ่า อ่าอย่างเช่นพี่มาอยู่ประเทศไทยเนี่ยชอบดูข่าวประเทศไทย
มันเป็นแบบนี้ ครับ อืม
ชอบอ่าเรียนรู้สิ่งใหม่ๆในประเทศไทยเรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อเราจะได้อยู่แบบสบายเราจะได้อยู่แบบเออเงี้ย
ครับ อืม ครับ
เวลาอ่าอย่างเช่นมีม็อบมีอะไรเงี้ยเราเออเราก็รู้ว่าเออมันมีเอออย่างเงี้ยเปลี่ยนกฎหมายใหม่เราก็เออ
เราก็รู้แล้วเนาะเออ มันก็สิ่งที่แบบว่า
เฮ้ยปีนี้เขาเปลี่ยนกฎหมายใหม่แล้วนะเปลี่ยนผบตรใหม่เปลี่ยนนายพลใหม่อย่างเงี้ยเปลี่ยนนายกใหม่เลือกตั้งใหม่อะไรเราจะได้เรียนรู้ว่า
เออ ครับ ใช่เราก็รู้เลยเนาะ
เออเราจะได้ไม่
แต่ก็อยู่ที่บ้านเราก็คือ
ไม่สนใจอะไรเลย
ไม่ได้สนใจและไม่รู้เรื่องเลยเลย
ก็อย่างที่รู้อ่ะฟินโตมาปุ๊บฟินก็ต้องดูดูหนังไทยดูทีวีไทยเราไม่เคยดูทีวีบ้านอ่ะเออ
ใช่ ช่องเจ็ดช่องสามมาก่อนเลยนะผมก็เป็นเล็กคนหนึ่งที่เป็นเล็กบ้านนอก
ทุกคนเลยพี่กล้าการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่มีใครดูช่องแบบลาวเลย
ใช่ แล้วใช่แล้วที่บ้านค่อยก็ยังแบบบ่มีนะว่าทีวีจะดูส่วนตัวนะไปดูกับบ้านอื่นนะบ้านที่คนที่มีตังค์อ่ะเรียกว่าอย่างนี้อ่ะคนลาวเรานะ
สมัยก่อนมันจะเป็นไงพี่พี่ก็เหมือนกันแต่สมัยก่อนบ้านพี่มีมีทีวี
ใช่ อืม
ขาวดำไงแล้ว
อ๋อ
ตกเย็นมาคนแถวบ้านมาเต็มเลยเพราะมีอยู่ที่เดียวไง
อืม
เออใช้แบตเตอรี่เออ
บางบางบ้านนี้เขาเก็บตังค์ด้วยนะหัวละคนหนึ่งห้าร้อยกีบหรือว่าสองคนห้าร้อยกีบ
อันนี้ก็เก็บเก็บครอบครัวละห้าร้อยกีบเพราะว่าต้องเอาไปเอาแบตเตอรี่รถไปชาร์จไงแล้วก็มาดูด้วยกัน
อืมเออ ใช่ อืม ครับ ก็คือว่าฝากนะครับที่แบบว่าพี่เขาเป็นช่างสักนะครับ อ่าเป็นคนหนึ่งที่แบบมาดิ้นรนอยู่แล้วเขาก็มีอาชีพติดตัวเนาะ เป็นคนลาวด้วยกันนะครับก็หรือว่ามีเบอร์โทรบ่หรือว่าแนวไรครับ ที่แบบว่าผู้ใดจะ
อืม
อยากเขามาสักลายหรือว่าอยากเขามาลองฝีมือครับ
ติดตามทางเฟซ
ครับผมก็จะตามนี้นะครับ
ชื่อเอ่อเดี๋ยวให้น้องเขาลงให้แล้วก็เบอร์โทรก็ศูนย์หกสี่หกห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์เก้าสอง
ครับผม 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 ครับผมก็
โทรมาได้เลย
ครับผมได้เลยครับ
ฟังสิปี
เดี๋ยวผมก็จะขอลาทุกคนไปก่อนนะครับอ่าสวัสดีครับ